และใน episode นี้นะคะ จะชวนทุกคนมาทำความรู้จักกับ Angel Number หมายเลข 1111 ค่ะ หมายเลขที่ใครๆต่างก็บอกว่า ถ้าเห็นเลขนี้แล้วให้รีบอธิษฐาน เพราะคำอธิษฐานจะเป็นจริงค่ะ แต่จะเป็นจริงหรือไม่นั้น เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับควีนและน้องกระกรูใน Talk with Queen H ค่ะ และใน episode นี้นะคะ จะชวนทุกคนมาทำความรู้จักกับ Angel Number หมายเลข 1111 ค่ะ หมายเลขที่ใครๆต่างก็บอกว่า ถ้าเห็นเลขนี้แล้วให้รีบอธิษฐาน เพราะคำอธิษฐานจะเป็นจริงค่ะ แต่จะเป็นจริงหรือไม่นั้น เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ในฐานะที่ควีนเป็นแม่หมอที่เรียนจบคณิตศาสตร์มหิดล ควีนกับตัวเลขเนี่ยเป็นอะไรที่คู่กันมากๆเลยค่ะ และควีนผูกพันกับตัวเลขมากนะ ควีนเชื่อว่าตัวเลขเนี่ยค่ะมีอิทธิพลในการดำเนินชีวิตของเรา ไม่อย่างนั้นนะ เราคงไม่มีดวงเบอร์ ดวงบัตรประชาชน ดวงบ้านเลขที่อะไรเงี้ย คนคงไม่เชื่อกันเรื่องพวกนี้ถูกต้องไหมและรู้หรือไม่นั้นเนี่ยตัวเลขสามารถบ่งบอกได้ว่าเราจะมีทิศทางอย่างไรในชีวิตนะคะ มันไม่ใช่แค่ตัวเรา แต่ยังหมายถึงพวกความเคลื่อนไหวของสัตว์หรือแม้กระทั่งแรงโน้มถ่วงนะคะ โลกของเราเนี่ยสามารถอธิบายได้ด้วยตัวเลขค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อ 500 ปีก่อนคริสตศักราช ที่กรีกนะคะ มีนักคณิตศาสตร์คนหนึ่งที่ถ้าหากว่าควีนพูดชื่อไปควีนเชื่อว่าหลายคนเนี่ยต้องรู้จักและร้องออกแน่นอนค่ะพีทาโกรัสคนนี้ได้ค้นพบกับสิ่งที่เรียกว่าระบบเลขศาสตร์ May the force be with you ระบบเลขศาสตร์นี้ค่ะ คือระบบโบราณของตัวเลขที่ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถนำมาคำนวณได้ ไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีสถานที่ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นำมาคำนวณได้จริงๆค่ะ และเมื่อคำนวณแล้วค่ะ สามารถนำมาเปิดเผยความหมายบางอย่างที่ซ่อนอยู่ ในสิ่งนั้นๆ ในตัวเลขนั้นๆ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมคนใช้เบอร์นี้ถึงมีนิสัยแบบนี้ ทุกอย่างสามารถบ่งบอกนิสัยได้จริงๆค่ะ เห็นไหมพีทาโกรัสเนี่ยยังบอกแบบนี้มาเพราะงั้นควีนไม่ได้มั่วเลยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ เขาว่ากันว่าจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ angel ต่างๆนะ สื่อสารกับเราผ่านตัวเลขค่ะ ตัวเลขนี่แหละคือสิ่งที่บ่งบอกเราว่าชีวิตของเราจะเป็นยังไง และสำหรับหมายเลข 1111 นะคะ หมายเลขยอดฮิตที่เขาเชื่อว่าจะทำให้คำอธิษฐานเป็นจริงเนี่ย ต้องบอกเลยแบบนี้นะคะว่าเราสามารถพบเลขนี้ได้บ่อย ในช่วงที่จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์พยายามจะสื่อสารกับเราว่าอยู่ต้องตื่นรู้นะ ต้องมีการตื่นรู้มีการเติบโตทางจิตวิญญาณค่ะ แถวบ้านเรียกว่า spiritual awakening เช่นถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่มีนิสัยขี้โมโหใจร้อนนะคะ เมื่อคุณได้เห็นเลขนี้แล้วมันคือ sign มันคือสัญญาณที่จักรวาลกำลังจะบอกว่า change your habit เปลี่ยนนิสัยของเธอเดี๋ยวนี้เลยนะ เธอต้องเปลี่ยนนิสัยของเธอ เธอต้องเติบโตขึ้น เพื่อที่เธอจะได้เป็น better person เป็นคนที่ดีขึ้น เพราะว่าเราทุกคนเกิดมาด้วยเหตุผลบางอย่าง ไม่ใช่เกิดมาแล้วก็ตายไป ไม่ใช่ค่ะ เราเกิดมาเพื่อสร้างบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้ตัวเราภาคภูมิใจ สร้างบางสิ่งบางอย่างที่เอฟเฟกในเชิงบวกกับโลกใบนี้ และการที่เห็นเลข 11 11 เนี่ยกำลังบอกให้คุณรู้เลยว่า you ต้องปรับเปลี่ยนนิสัยตรงนี้นะ เพื่อเป็นคนที่ดีขึ้น และนอกจากนี้นะคะ ในกรณีของคนที่มุ่งหาเรื่องของความรักค่ะฉันอยากจะมีความรักค่ะ การเห็นเลข 11 11 เนี่ยเป็นทรายที่ดีนะ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะกำลังจะบ่งบอกว่า เธอกำลังจะเจอเนื้อคู่จ้ะ เนื้อคู่หรือ twin flame ก็ได้นะคะ คุณจะได้เจอความรัก ความรักจะเข้ามาในชีวิต คำถามคือ are you ready for this? คุณพร้อมหรือยังสำหรับความรักที่กำลังจะเข้ามา ในช่วงเวลาก่อนที่ควีนจะได้เจอกับ Twin Flame เนี่ย เป็นช่วงของการที่ควีนได้เห็นเลข 11 11 บ่อยมากค่ะ ช่วงนั้นเนี่ยค่ะ ประจวบกับการที่ควีนกำลังพัฒนาตัวเองเพื่อเป็นคนที่มี attitude ที่ดีมากขึ้น มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ในช่วงนั้นเองค่ะ เป็นช่วงที่ควีนได้เจอกับแฟนของควีนในปัจจุบันที่เป็น Twin Flame แล้วก็เป็น Soulmate ด้วย มันคือทรายที่มันสอดคล้องกันเลย เมื่อคุณพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น เมื่อคุณมีการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณในข้อแรก มันจะนำพาให้คุณได้เจอกับความรัก ได้เจอกับคนที่ใช่เนื้อคู่ Twin Flame คุณได้เจอ พอได้เจอนะคะ ถ้าหากว่าคุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์แบบ Twin Flame Relationship มันจะต้องมีช่วงที่เรียกว่า separation ค่ะ คุณอยู่ช่วงนี้แล้วคุณเห็นเลข 11 11 อุ้ยแสดงความยินดีด้วยนะ เพราะว่าคุณกำลังจะได้ reunion ในอีกไม่ช้านี้ นั่นแหละค่ะ คือช่วงที่ Queen จะ reunion Queen ก็เห็นเลขนี้บ่อยมากด้วยเช่นกันนะคะ ใดๆก็คือการเห็นเลข 11 11 เนี่ยมาเพื่อย้ำเตือนคุณให้อยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องพัฒนาตัวเองต่อไปนะคะ ถ้าหากว่าคุณอยากมีความรัก คุณต้องเริ่มต้นจากการรักตัวเองก่อน และสุดท้ายการเห็นเลข 11 11 บอกให้เราได้รู้ว่าเรากำลังเดินมาถูกทางแล้ว ขอให้เราคิดบวกต่อไปทำสิ่งที่บวกๆต่อไปนะคะ บางคนในที่นี้เนี่ยอาจจะมีความ self-doubt บ้างเนาะ มีความสงสัยในตัวเองบ้าง มีความสงสัยในเส้นทางชีวิตบ้างอะไรเงี้ยค่ะ การเห็นเลขนี้เนี่ยทำให้เห็นว่าเธอกำลังมาในทิศทางที่ถูกต้อง หรือถ้าหากว่าคุณกำลังคิดลบอยู่ การเห็นเลข 11 11 คือสิ่งที่ย้ำเตือนให้คุณรู้ว่ากลับมาคิดบวกได้แล้ว กลับมามองโลกในแง่ดี ทุกปัญหามีทางออกค่ะ ถ้าหากว่าคุณอยากมีความรักที่ดี คุณอย่ารู้สึกว่าตัวเองขาดความรัก คุณต้องเติมตัวเองให้เต็มด้วยความรักที่มีอยู่ และคุณจะสามารถแบ่งปันความรักนี้ให้กับผู้อื่นได้นะคะ นั่นคือสิ่งที่จักรวาล Angel สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็ตามที่คุณนับถือเนี่ยพยายามจะสื่อสารผ่านตัวเลข 11 11 ค่ะ และเมื่อโยงกลับไปที่หัวข้อของเราในวันนี้ก็คือ มันทำให้คำอธิษฐานเป็นจริงใช่หรือไม่ ควีนมองว่าคำอธิษฐานจะเป็นจริงหรือไม่นั้นเนี่ย มันขึ้นอยู่กับความคิดมุมมองและการกระทำ ถ้าหากว่าคุณปรารถนาที่คุณจะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าคุณยังนั่งอยู่เฉยๆ คุณไม่ลุกมาพัฒนาตัวเอง คุณเอาแต่นั่งรอโชคชะตา ไม่มีทางค่ะ มันไม่เป็นจริงแน่นอน และการที่คุณได้เห็น 11 11 มันคือสิ่งที่บอกว่าไปลงมือทำได้แล้ว ไม่งั้นเนี่ยไม่สำเร็จหรอก และถ้าหากว่าคุณลงมือทำอย่างเต็มที่แล้ว มันคือทรายที่บ่งบอกว่าอีกไม่นานความสำเร็จจะเกิดขึ้น และโปรดจำไว้เลยค่ะว่า you have the power to create destiny and reality คุณมีอำนาจ คุณมีพลังในการทำสิ่งที่คุณต้องการจะทำและสร้างอนาคต สร้าง destiny พรหมลิขิตของคุณด้วยตัวของคุณเอง เพราะงั้นคำอธิษฐานจะเป็นจริงหรือไม่นั้นอยู่ที่ตัวคุณค่ะ ดวงก็ส่วนหนึ่งนะ แต่การกระทำการลงมือทำเนี่ย very important สำคัญมากๆค่ะ และก่อนจากกันในวันนี้นะคะควีนจะเปิดไพ่ The Universe Has Your Back ให้ทุกคนดูนะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่าจักรวาลของเราเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับคุณค่ะ มาสับไพ่กันเลยนะคะ มาเลยค่ะ this one นะคะ I choose to learn through love ฉันเลือกที่จะเรียนรู้ผ่านความรักค่ะ คือ message ที่ universe ต้องการจะให้คุณรู้ในวันนี้นะคะ เลือกเรียนรู้ผ่านความรัก ทำทุกอย่างด้วยความรัก ความเอาใจใส่ แล้วทุกอย่างเนี่ยจะประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งที่คุณปรารถนา คุณได้รับสิทธินั้นเดี๋ยวนี้ค่ะ และสำหรับคุณนะคะ 11 11 มีความหมายกับคุณว่าอย่างไร May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day, have a great day ค่ะ.